สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จันทบุรีนะ ก็มาอยู่ที่ร้านน้องปอมแล้วนะอันนี้เป็นน้องสาวผมเองกับสมชายที่ว่ามามาฝากไว้สำหรับให้ช่างอ่ะคือ ตอนนี้นะครับก็จะมีพวกเครื่องตัดหญ้าของเรานะครับ แล้วก็ คือปั๊มเนี่ยทางนี้เนี่ย จะลงเรื่อยๆนะครับก็สต็อกแค่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่สองใบพัดสามใบพัดแล้วก็ใบพัดเดี่ยวตัวใหญ่ นะครับเพราะแถวนี้ส่วนใหญ่เนี่ย พื้นที่ไม่ได้ชันมากนะครับ ก็มีประมาณสักสิบสิบกว่าตัวได้แล้วก็ของนี้ครับ เครื่องอะไรต่างๆแต่ก็ลงไม่ค่อยครบนะครับเพราะว่า เออส่วนใหญ่สมชายกับบอมไม่ค่อยมีเวลา เอ่อตอบลูกค้าเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้ รู้เรื่องสเปคมากนะครับนอกจากว่าโทรมาหาเราแล้วเราก็เป็นคนเนี่ยบอกให้มารับของที่นี่ บอกสเปคใช้กับเครื่องรุ่นไหนใช้กับมอเตอร์รุ่นไหนนะครับ ไฟฟ้าก็มีนะ จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวผมจะลงแล้วเนี่ยครับพวกสามใบพัด ใบพัดเดี่ยวมิซู เครื่องตัดหญ้า มีปั๊มพวกหอยโข่ง อันนี้พ่นยาแบตเตอรี่ขายได้เรื่อยๆจากเครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นปั๊มหอยโข่งที่เพราะเพราะแถวนี้ส่วนใหญ่ชอบปั๊มไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าทาง ทางอื่นเนี่ย นะครับก็จะเป็น มารับของที่นี่นะครับช่างนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกช่างก็เข้ามาดูได้นะครับอันนี้บิ๊กจ๊อดจันทบุรีนะครับอยู่ที่ บ้านจันเขม ชื่อร้านชื่อสปายมินิมาร์ทนะครับ
สปายกิฟต์ช็อป
เออสปายกิฟต์ช็อป แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านจันเขม
จันเขม
ครับเส้นเส้นนี้ใหญ่อยู่เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นออกไปข้างนอกนะครับ ก็เชิญมาดูที่นี่ครับคนจันทบุรีคนแกง เอ่อมาดูแวะดูทางนี้ได้โอเค
ก็ ถ้าลูกค้ามานะคะ ร้านจะอยู่ติดถนนเลย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านจันเขมอยู่ทางนู้นนะคะ เลยมาหน่อยหนึ่งนะคะ สังเกตตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะ สปายกิฟต์ช็อปนะคะ อ่า จะมีปั๊มเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็พี่ปอมเนี่ย จะขายหลายอย่างนะคะ มีแทบครบจะทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นเอ่อของเล่นเด็กข้าวสารอาหารของใช้เครื่องดื่มขนม หรือว่ารวมไปถึงพวกเอ่อถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกสินค้าการเกษตร เล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้ามีอะไรด้วย ที่ที่เอามาลงก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม คือถ้าประกอบทั้งชุดเนี่ยที่นี่ก็สามารถเข้ามาเอาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มแรงดันสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ นะคะ แต่ส่วนมากก็ เฟิร์นจะเป็นคนตอบไลน์นะคะ คุยกับลูกค้าซะมากกว่า เพราะว่าพี่ปอมเนี่ยเขาจะยุ่ง ตอนเช้าเนี่ยลูกค้าจะเยอะมากที่ร้านนะคะ จะไม่ทันกันเลย โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ